ลืมตาเพื่อจะพบว่าไม่มีเธออยู่บนโลกใบที่เคยเจอกับความรักที่มันสวยงาม อยากทำใจ อยากจะรับความเป็นไป อยากจะไม่มัวมาอะไร แต่ก็ไม่ไหวคิดถึงเธอ อยากพบอีกครั้งหนึ่ง อยากซึ้งอีกสักนาที อยากจะทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ถึงน้ำตา ก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ เธอเดินอยู่บนทางแห่งความจริง แต่ว่าฉันเดินจากทุกสิ่งสู่ความฝันที่มันแสนไกล อยากโอบกอดเธอที่เคยอยู่เคียงกายโอบความลำลากับน้ำใจ เธอคือรักเดียวที่ฉัน มี อยากพบอีกครั้งหนึ่ง อยากซึ้งอีกสักนาที อยากจะทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ถึงน้ำตา ก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ อยากพบอีกครั้งหนึ่ง อยากซึ้งอีกสักนาที อยากจะทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ถึงน้ำตา ก่อนจะยอมรับว่าเราเข้ากันไม่ได้ อยากพบอีกครั้งหนึ่ง อยากซึ้งอีกสักนาที อยากจะทำดีๆกับเธออีกสักครั้ง ที่แล้วไม่เสียใจ กอดไว้ถึงน้ำตา แต่ก็ยอมรับว่าเราไปด้วยกันไม่ได้ ยอม